ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอสร้างสรรค์ เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนนาฏศิลป์ไทย ในหัวข้อเครื่องแต่งกายลิง เครื่องแต่งกายของลิงนั้นจะมีลักษณะส่วนใหญ่คล้ายคลึงกันกับตัวยักษ์ ต่างกันที่ลิงมีหางเพิ่มขึ้น ห้อยอยู่ใต้ผ้าปิดก้นอีกทีหนึ่ง สวมเสื้อตามสีประจำตัวในเรื่องรามเกียรติ์ และไม่มีอินทนู ตัวเสื้อปักลายขดเป็นวง สมมติว่าเป็นขนตามตัวลิง บรรดาวานรตัวสำคัญอื่นๆในเรื่องโขนก็แต่งกายคล้ายกันนี้ ต่างกันแต่ละสีและลักษณะของหัวโขน นอกจากจะแตกต่างกันที่เครื่องสวมศีรษะ สีหน้า และสีกายแล้ว ลิงยังแตกต่างกันที่ลักษณะของปากและยอดอีกด้วย ดังที่เห็นต่อไปนี้
ส่วนประกอบของเครื่องแต่งกาย กำไลเท้า สนับเพลา ผ้านุ่ง หางลิง ผ้าปิดก้นหรือห้อยก้น รัดสะเอว ห้อยข้าง หรือเจียรบาตร หรือชายแครง ห้อยหน้า หรือชายไหว เข็มขัด หรือปั้นเหน่ง เสื้อ แต่ในที่นี้สมมุติเป็นขนตามตัวลิง รองคอหรือนวมคอ ทับทรวง สังวาล ตาบทิศ พาหุรัด ตามปกติเย็บติดไว้กับเสื้อ ลักษณะของสีและหัวโขน
เกยูร ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากอ้าสีม่วงแก่ หรือสีม่วงชาดแก่ หัวโล้น สวมมาลัยรักร้อย
โกมด ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากหุบสีดอกบัวโรย บางแห่งว่าปากอ้า หัวโล้น สวมมาลัยรักร้อย
ไชยามพวาน ลักษณะหัวโขน สีเทา หรือสีมอหมึกอ่อน มีลักษณะหัวโล้น ปากอ้า มาลุนทเกสร ลักษณะหัวโขน สีเมฆหรือสีม่วงครามอ่อน หัวโล้น ปากหุบ วิมลวานร ลักษณะหัวโขน สีดำหมึก หัวโล้น ปากหุบ ไวยบุตร ลักษณะหัวโขน สีเมฆครึ้มฝน หรือสีหมอกครามแก่ หัวโล้น ปากอ้า สัตภี ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากหุบ สีขาวผ่อง หัวโล้น สวมมาลัยรักร้อย สุรกาล ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากอ้าสีเหลืองจำปา หรือสีแดงชาด หัวโล้น สวมมาลัยรักร้อย สุรเสน ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากอ้าสีแสด หรือสีเขียว หัวโล้น สวมมาลัยรักร้อย นิลขันธ์ ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากอ้า สีหงส์ดินแก่ หรือสีอิฐแก่ หัวโล้น สวมมาลัยรักร้อย นิลปานัน ลักษณะหัวโขน สีสำริด หัวโล้น ปากอ้า นิลปาสัน ลักษณะหัวโขน สีเหลื่อมเหลือง หรือสีหมากสุก หัวโล้น ปากอ้า นิลราช ลักษณะหัวโขน สีน้ำไหล หรือสีฟ้าอ่อนเจือเขียว หัวโล้น ปากหุบ นิลเอก ลักษณะหัวโขน สีทองแดง หัวโล้น ปากหุบ วิสันตราวี ลักษณะหัวโขน สีลิ้นจี่ หัวโล้น ปากอ้า กุมิตัน ลักษณะหัวโขน สีทอง หรือสีเหลือง หัวโล้น ปากหุบ เกสรพระมาลา ลักษณะหัวโขน สีเหลืองอ่อน หรือ สีเหลื่อมเหลือง หัวโล้น ปากอ้า
มายูร ลักษณะหัวโขน สีม่วงอ่อน หัวโล้น ปากอ้า
ลักษณะของยอดแต่ละประเภท มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ มงกุฎยอดชัย หรือยอดแหลม ท้าวมหาชมพู ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากอ้าสีขาบ หรือสีดังปีกแมลงทับ สวมชฎาหรือมงกุฎยอดชัย มงกุฎยอดบัตร กากาศ ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากอ้า สีเขียวสด สวมชฎายอดบัตร บางแห่งว่าชฎายอดเดินหน มงกุฎยอดสามกลีบ องคต ลักษณะหัวโขน หน้าวานรปากหุบ สัณฐานคล้ายแพะ สีเขียวมรกต หรือสีเขียวกลาง
โขนเป็นศิลปะที่ไม่เรียกร้องการชื่นชม ไม่ร้องขอการสรรเสริญ และไม่ต้องการค่าตอบแทน ศิลปะไม่มีแพ้ ไม่มีชนะ หากแต่เป็นความงามที่มั่นคงและจีรัง กลุ่มกระผมขอจบนำเสนอวิดีโอสื่อการเรียนการสอนนาฏศิลป์ไทย ในหัวข้อเรื่องเครื่องแต่งกายลิง ไว้เพียงเท่านี้